เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC จังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเพราะว่าช่างเขาทำงานข้างบ้านพอดี <laughs> จะเป็นเสียงเครื่องไฟฟ้าดัง แป๊บแป๊บอยู่ FC ฮะก็ เนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปลามาเปิดกล่องให้ FC ได้ดูกันว่าเหรียญที่นักสะสมจังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาขายเป็นเหรียญอะไร FC ฮะก็ติดตามช่องของป.ปลาดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปกล้องจะสั่นนิดหนึ่ง FC ฮะเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องก่อนเนาะกล่องซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวกล่องมีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว FC ฮะปื๊ดเดี๋ยวก่อนเนาะป.ปลาเปิดตรงนี้ปื๊ด ใครที่ต้องการหาเหรียญขายอยากรู้ช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญแบบไหน FC ฮะสามารถติดตามรับชมคลิปวิดีโอทางช่องป.ปลาได้นะจะได้รู้ว่าป.ปลารับซื้อเหรียญแบบไหนหรือใครที่ ต้องการฮะอยากได้เหรียญของสะสมลองติดตามช่องของป.ปลาดู จะ เผื่อจะมีเหรียญที่ท่านต้องการเก็บสะสมเนาะก็ติดตามเรื่อยๆ FC ฮะติดตามดูก่อนเนาะ แล้วเราได้ห่อเหรียญมาแล้ว FC ฮะตรงนี้ก็เป็นใบรายการ FC ฮะบางทีก็เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารเลยด้วยเดี๋ยวป.ปลาเก็บไว้แล้วเรามาดูเหรียญกันดีกว่า ช่วงนี้ป.ปลาเลือกที่จะเปิดกล่องพอดีช่างฮะช่างก่อสร้างเขาทำงานข้างบ้านพอดี แต่ว่าเราต้องรีบเปิดกล่อง FC ฮะก็อาจจะมีเสียงรบกวนกันบ้างเสียงกบเครื่องไฟฟ้าทำงานงากงากเลย FC <laughs> โอเคเนาะเอาละ เดี๋ยวเราดูเหรียญที่ได้รับมาจากนักสะสมท่านหนึ่ง นักสะสมท่านหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ FC ฮะเราดูอะไรกันก่อนเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ ก็เอาละเดี๋ยวป.ปลา มองเห็นไหม FC มองเห็นไหมฮะเดี๋ยวนะฮะพอดีกล้องเขาจะสั่นนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นเหรียญ อะไรกันเอ่ยเรามาดูห่อนี้กันก่อนเลย FC เดี๋ยวป.ปลารีบทำรายการให้ดูเลยเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะบอกทีหลังว่าเหรียญไหนที่ช่องของป.ปลารับซื้อประจำและเหรียญไหนที่ต้อง เป็นเหรียญติดมาอะไรมาประมาณนั้น เดี๋ยวนะ FC ป.ปลาตั้งกล้องนิ่งๆนิดนึงก่อนนะฮะโอเคนะชิ้นแรกเรามาดู FC ฮะนี่คือ เป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกของพระราชินีพันปีหลวงล้วนๆเลย FC ฮะสำหรับซองนี้ห่อนี้โอเคนะฮะก็ราคาไม่แพงนะฮะเล่นหากันอยู่ที่ หลักสิบสูงประมาณนี้แหละ FC ฮะหลักสิบนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหลายล้านเหรียญสำหรับเหรียญ ของ พระราชินีพันปีหลวงปะป่าวางไว้นะฮะปุ๊บตรงนี้หลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้ก็เป็นเหรียญแพ็ค FC ฮะเหรียญแพ็คของ1 บาท 1 บาท ปี 17 ครุฑปี 17 FC ฮะ เดี๋ยวป่าจะให้แอดมินตรวจดูสภาพอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเหรียญในแพ็คนั้นก็เท่าที่สังเกตดูไม่ใช่เหรียญ UNC FC 5เนี่ยลองสังเกตดูนะฮะนะจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเนาะก็เดี๋ยวให้แอดมินเขาตรวจให้อีกครั้งหนึ่งละกันได้กันมา 4-5 ชิ้น 5 ชิ้นพอดี FC ฮะเอาปาวางไว้ตรงนี้ก่อนเห็นไหมเอ่ย FC ทางบ้านเห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะ หลังจากนั้นเรามาดูซองนี้กันต่อเลย FC ฮะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนักสะสมท่านเนี้ย <coughs> เขาส่งเหรียญมากี่หนแล้วเนี่ยเขาจะใส่เหรียญมารวมๆกันเลยปะปาต้องเปิดให้ดูแบบนี้เนาะอาจจะเป็นเหรียญเด็ดรวมกับเหรียญวาระย่อยๆประมาณนั้น <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึก FC ฮะ10 บาทที่ระลึกแล้วเหรียญนี้ก็เป็น5 บาทที่ระลึกนะปะปาวางไว้รวมกันกับ5 บาทที่ระลึกนี้ก็5 บาทที่ระลึกฮะ FC ฮะ โอเคเนาะหลังจากนั้นก็ไม่มั่นใจเหรียญนี้น่าจะเป็นปี29ไหมเอ่ยนะเดี๋ยวปาดูให้แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทปี29 FC ฮะรูปแบบช่อฟ้าสั้น เป็นรูปแบบช่อฟ้าสั้นแต่ว่าผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้เพราะว่าเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ในระบบ FC ฮะปึ๊บเดี๋ยวปากกดกล้องนิดนึงนะฮะปึ๊บ อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทช่อฟ้าสั้น FC ฮะปาวางไว้ก่อนตรงนี้เนาะปึ๊บหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ1 บาทเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเหรียญ1 บาทที่ลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครเอาใครที่มีนะฮะก็ยังพอซื้อขายกันได้อยู่โอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึก FC ฮะเป็นวาระเป็นเหรียญวาระย่อยๆอยู่นะฮะยังเป็นวาระย่อยๆอยู่ โอเคนะฮะนี่คือเหรียญ20 บาทที่วางไว้ตรง10 บาทเลยเนาะวางไว้ตรง10 บาทหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญนี้ พอดีที่ตั้งกล้องของป้าป่านั้นไม่แน่นเท่าไหร่ FC ฮะกล้องจะดูดิ้นๆนิดนึงโอเคเนาะเหรียญนี้นั้นจะเป็นเหรียญ100 บาท50 บาทที่ FC ฮะนะ150 ปีโลงกระสาบประมาณนี้แหละป้าป่าวางไว้ตรงมุมนี้นะปุ๊บ หลังจากนั้นมาเปิดต่อเลยป้าป่าอยากให้ FC ได้ดูเหรียญกันเยอะๆป้าป่าจะรีบเลยนะเพราะมีหลายรายการเนาะ อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 สภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะป้าป่าวางไว้ตรงนี้จุ๊บ แล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย FC ฮะนี่เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนี่เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกประมาณนี้แหละ FC ครับป้าป่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นดูเหมือนจะเป็นไม่เป็นไรวางไว้ก่อนดีกว่า20 บาทที่ระลึกปั๊บหลังจากนั้น <laughs> เขาจะแยกมาเลย FC ฮะเขาจะแยกมาเลยแบบนี้ก็เป็นเหรียญวาระย่อยๆนะเขาก็จะแยกมาเขาเรียบร้อยเลยนักสะสมท่านนี้ เป็นนักสะสมจังหวัดบุรีรัมย์ FC ฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก ชึบวางไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ FC ฮะนี่เป็นเหรียญ1 บาท เป็นเหรียญ1 บาท ปี 05 หลังตราแผ่นดินปาวางไว้ รูปแบบก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะสำหรับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินกับเสด็จนิวัฒน์พระนคร <laughs> เป็นรูปแบบตราแผ่นดินคล้ายๆกันเลยหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน FC ฮะเนี่ยนะ <coughs> ใครที่มีนะฮะ FC ปาวางไว้รวมกันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คทีหลังใหม่ FC ฮะ รู้สึกว่ากล้องของปาไม่ค่อยจะแน่น FC ฮะ เอาละเนาะพอจะมองออกอยู่พอจะมองรู้อยู่หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญอะไรกัน FC ฮะตรงนี้ก็จะเป็น นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC อันนี้เป็นเหรียญนี่เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึก2สีไอ้10 บาทที่ระลึก2สี FC ฮะปาเบอร์ละ10 บาท2สีที่เรียกวาระย่อยๆปาวางไว้ตรงนี้เห็นเนาะ FC พอจะมองเห็นเนาะแล้วเหรียญนี้ก็อันนี้ที่จริงก็เป็นเหรียญวาระย่อยๆเหมือนกัน FC ฮะเพียงแต่นักสะสมเขาจะแยกมาถ้าก็เห็นเป็นวาระไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นวาระย่อยๆปาวางไว้ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทที่3รอบ FC ฮะพระชนมายุครบ3รอบก็อยู่ในชุดเดียวกันของ1 บาทเสด็จนิวัฒน์พระนครโอเคนะป้าจะไปเร็ว หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ10 บาท2สี FC ฮะเหรียญที่ได้รับความนิยมกันมาตลอดในวงการเหรียญบ้านเรา นี่คือเหรียญธนาคารไทยแห่งแรกครุฑธนาคารไทยแห่งแรก FC ฮะ ปาวางไว้เดี๋ยวให้แอดมินก็ไปจัดการเอาใหม่เนาะ หมดหรือยังเอ่ยแล้วเหรียญนี้คือ อันนี้ก็เป็นเหรียญปกติธรรมดา FC ฮะเหรียญ10 บาท2สีที่เรียกวาระย่อยๆปกติธรรมดานะโอเควางไว้ แล้วเรามาดูชิ้นต่อมาเลย FC เรามาดูชิ้นต่อมากันเลย ฮึบชืบ <coughs> อันนี้ก็เป็นเนี่ย FC ฮะเขาจะใส่แยกกันมานะเป็นว่าเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกปะแยกมาให้วางไว้ที่ ชนิดราคาเดียวกัน เนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ50 บาท ที่ระลึก FC ให้เดี๋ยวปะเปิดก่อนนะปะใส่ถุงมือจะเปิดยากนิดนึง ปะใส่ถุงมือจะเปิดยากนิดนึง FC ฮะนี่คือเหรียญ50 บาท นิกเกิล ที่ระลึก โอเคเนาะเมื่อกี้อ๋ออันนี้ก็เป็น50 บาทวางไว้ตรงนี้โอเคฮะ FC หลังจากนั้นก็เป็น <laughs> เหรียญ20 บาทที่ระลึก ปาวางไว้ เราได้กันมาหลายรายการ FC ฮะก็เป็นทั้งเหรียญหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมอันดับที่1และ2ตรงนี้เนาะแล้วก็เหรียญ10 บาท2สีได้ที่ได้รับความนิยม คุดธนาคารไทยแห่งแรกหลังจากนั้นตรงนี้รู้สึกว่าเราจะเริ่มมาถึงเดี๋ยวว่าไปให้ดูชิ้นนี้ก่อนดีกว่า คืออะไรกันเอ่ย <laughs> อันนี้ทรงนำชนบทให้วัฒนา FC ฮะใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่เป็นเหรียญตัวติด FC ฮะนะจำนวนการผลิตก็ไม่มากเท่าไหร่ปะปาวางไว้ตรงนี้หลังจากนั้นจะเป็นเหรียญ5สตางค์รู FC ฮะ5สตางค์รูโอ้วันนี้เราได้20สตางค์รูมาด้วย FC มากันครบชุดเลยนะ5สตางค์5สตางค์เนื้อเงิน FC ฮะลายกระหนกแข้งสิงแล้วก็มามี10สตางค์ FC ฮะลายกระหนกแข้งสิงแล้วก็จะมีเหรียญ20สตางค์ลายกระหนกแข้งสิงปี2484และปี2485เหรียญ5สตางค์กับ10สตางค์ FC ฮะอ่ะน่าเก็บสะสมนะแล้วก็มาถึง20สตางค์โอเคเนาะไปเดี๋ยวป่าวางไว้ก่อนครบชุดมาเลย FC ฮะตรงนี้สำหรับเนื้อเงินเนาะหลังจากนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญโบราณและ FC น่าจะเป็นเหรียญโบราณอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันนุดลวดเลย FC เนาะป่าจะบอกท้ายคลิปว่าป่ารับซื้อไหมรับซื้อทั้งหมดไหมอะไรประมาณนั้น FC ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดิน นะเนี่ยใครที่มีนะฮะเหรียญร.5ตราแผ่นดินป่าหยุดทำรายการไปนานแล้ว สำหรับเหรียญบาท1 ร.5ตราแผ่นดินสมัยรัชกาลที่5เหรียญกระสาบเงิน FC ฮะใครที่มีนะฮะป่าก็รับซื้ออยู่โอเคนะฮะเหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นรศ122หรือเปล่าป่าส่องกล้องนิดนึง เป็น122 FC แต่ว่าผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวอ่ะเนาะก็122นี้รู้สึกว่าจะเลือนลางเลยเพราะเขาผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการเลย FC ฮะดูเหมือนป้าป๋าจะเร่งนิดนึงอ่ะยังไม่หมดยังตรงนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวป้าป๋าให้ดูนะ เป็น พอดีป้าป๋ามีงานอื่นต้องทำต่อนะป้าป๋าเปิดกล่องให้ดูกันอันนี้ก็เป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดินเช่นเดียวกัน FC ฮะเดี๋ยวป้าป๋าดูนิดนึงนะ อันนี้ไม่มีรศ FC ฮะเหรียญนี้ <laughs> เหรียญนี้ไม่มีรศนะเหรียญร.5ตราแผ่นดินเหรียญนี้ไม่มีรศวางไว้คู่กันตรงนี้แล้วก็มาดูอีก เหรียญหนึ่ง FC ฮะนี่ก็เหรียญร.5ตราแผ่นดินเหรียญนี้ก็ไม่มีรศเช่นเดียวกัน โอเคนะ FC นี่คือเหรียญบาท1ร.5ตราแผ่นดินเราได้แบบไม่มีรศมา2เหรียญ FC ฮะแล้วก็รศ122อีก1เหรียญเอาวางไว้ ตรงนี้ป้าป๋าไม่มั่นใจฮะว่าเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวป้าป๋าให้ดูเนาะป้าป๋าให้ดูกันก่อนอ๋อ FC ฮะ เดี๋ยวตรงนี้วางไว้ก่อนนี่คือเป็นเหรียญตลับมาเลยโอเคนะฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอยู่ในนี้ เดี๋ยวป้าป๋าลองให้ดูสิ FC เปิดออกมาอ๋อเป็นเหรียญหอสมุดแห่งชาติ <laughs> นี่ FC ปอปาบอกเลยนะว่าเหรียญ20 บาทที่ระลึกหอสมุดแห่งชาติเนี่ย เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกที่มียอดจำนวนการผลิตถือว่าน้อยกันเลยทีเดียว เพียง 200,000 เหรียญเท่านั้นเองFC ฮะเราได้กันมา1เหรียญ โอเคเนาะอย่าลืมเก็บสะสมและ FC ฮะเหรียญ20 บาทที่หอสมุดแห่งชาตินะเป็นอีกวาระ1เหรียญ1ที่ผลิตน้อยและก็ได้รับความนิยม หลักๆเลย FC ฮะเหรียญที่ผลิตน้อยและหายาก เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมก็แล้วกันโอเคเนาะปอปาวางไว้ก่อนนะฮะชึบตรงนี้ แล้วเรามาดูปิดท้ายรายการ FC ฮะ ด้านหลังเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึก พระชนมายุ50 พรรษา พลิกดูด้านหน้า FC ฮะ ด้านหน้า 5 บาทสยามมิน FC ฮะเหรียญรุ่นนี้มีทั้งด้านที่จริงมี2บล็อกเลย FC ฮะก็ด้านหน้าเป็นบล็อกของเหรียญ5 บาทหมุนเวียนคล้ายๆกับเหรียญ5 บาทคุดเฉียงนั่นแหละ FC ด้านหน้าจะเขียนว่าสยามมินเห็นไหมฮะคล้ายๆ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 แต่ว่า FC ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดวงการเรียกว่าเหรียญตลก จากด้านหน้าเป็น5 บาทสยามมินหรือว่าคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 และ 22 แต่ด้านหลังไม่มีคุดเฉียง FC ฮะด้านหลังนั้นเป็น บล็อกของ5 บาทที่ระลึก จับทั้ง เหรียญ5 บาทหมุนเวียนและก็5 บาทที่ระลึกมาไว้ในเหรียญเดียวกันเกิดการปั๊มผิดพลาดวงการเรียกว่าเหรียญตลกเหรียญนี้ FC ฮะก็เดี๋ยวข้อมูลประปานำมาฝากกันคร่าวๆแล้วก็ประกาศรับซื้อกันไปด้วยดีกว่าเนาะคลิปนี้เอาละเราจบกันตรงนี้ก่อน FC ฮะวันนี้เราได้เหรียญเด็ดๆมากันหลายเหรียญกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเอาหลักๆแล้วก็5 บาทสยามิน5 บาทปี46เหรียญ1 บาทปี29ช่อฟ้าสั้นใช่ไหมฮะแล้วก็ เหรียญ10 บาทที่ระลึก คุดธนาคารไทยแห่งแรกพูดถึงหลักๆนะ FC ฮะแล้วก็จะมี เหรียญเนี่ย FC ฮะหอสมุดแห่งชาติ20 บาทที่ระลึก วันนี้เราได้กันมาหลายเหรียญถ้าพูดภาพรวมตรงนี้แล้ว FC ฮะปอปารับซื้อถือว่าทั้งหมดเลยหลังจากนั้นก็ต้องเป็นที่สภาพผิวของเหรียญนะต้องเป็นสภาพผิวของเหรียญด้วยโอเค FC ฮะวันนี้รายการตรงนี้ปอปารับซื้อทั้งหมดแต่เว้นวรรคนิดนึงนะ FC ฮะถ้าเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกเนี่ยถ้าเป็นสภาพเก่าซีดผ่านการใช้งานแล้วไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเลย FC ฮะ เพราะว่าเหรียญเก่านักสะสมเขาไม่ค่อยจะนิยมเล่นหา ฉะนั้นใครที่เก็บสะสมหรือคิดจะไปจับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกวาระเก่าๆซีดๆผ่านการใช้งานมามากๆเนี่ย ช่วงนี้นะฮะแทบจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเลย โอเคเนาะ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็ยังพอซื้อขายกันได้สำหรับเหรียญ10 บาทที่ระลึกวาระย่อยๆนี่คือเหตุผลและข้อมูลจากช่องของป.ปลาโอเคนะฮะอ่ะวางไว้ ขอบคุณเจ้าของเหรียญจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป.ปลาแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโอเคเนาะ นักสะสมท่านใดที่ อยากได้เหรียญฮะเวลาป.ปลาเปิดกล่องแล้วป.ปลา นำเหรียญมาเผยแพร่ตรงนี้ หากท่าน สงสัยอะไรยังไงก็สามารถ แอดไลน์ทั้ง2ไลน์ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ปรึกษาพูดคุยกับแอดมินได้เลย FC ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ